สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Federico Valverde ร่าง Copa นะครับ ผมเล่นเป็นเม็ดแดง เลเวล 20 ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพการเลี้ยงบอล3 point แล้วก็กองหน้าตัวเป้าด้านกว้าง1 point ถ้าใครอยากได้การส่งบอลดีๆ เปิดบอลแม่นๆ อัพเป็นการส่งบอลได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวที่สมดุลดีๆ ไม่ล้มง่ายๆ อัพเป็นการสมดุลได้นะครับ พลังงาน4ดาวครึ่ง ท่าสกิล4ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ RM และ CM ครับ ไปดูค่าพลังที่ boost ให้ครับ ค่าพลังที่ boost ให้การเลี้ยงลูกบวก15 เป็น 135 การควบคุมบอลบวก25 เป็น 153 ความว่องไวบวก15 เป็น 132 สมดุลบวก10 เป็น 112 การควบคุมบอลบวก10 เป็น 115 การส่งลูกใกล้บวก10 เป็น 123 การมองบวก10 เป็น 134 ความแข็งแรงบวก10 เป็น 103 ครับ ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติส่งลูกไกล ยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็ยิงไซด์ก้อยครับ work rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับสูง ส่วนสูง 182 เซน น้ำหนัก 78 กิโล เท้าที่ถนัด ขวา 4 ซ้าย 5 สัญชาติอุรุกวัย ไปดูราคากันครับ ถ้าราคา Valverde ร่าง Copa เม็ดแดงอยู่ที่ 235 ล้านครับ ถ้าเม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ 327 ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Federico Valverde ร่าง Copa นะครับ ความเร็วผมให้ 9 ครับ ความเร็วก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลาย ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลย ยิงไกลผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ยิงไกลได้ดีมากๆเลยครับ ทั้งลูก power shot ก็ดีมากๆเลยครับ ถือว่าดีเลย ส่งบอลผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ส่งบอลก็ถือว่าส่งบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งส่งบอลไกลและใกล้นะครับ ดีมากๆเลย การส่งบอลดีมากเลย การเปิดบอลผมให้ 9 ครับ เปิดบอลได้ใช้ได้เลยครับ ถือว่าเปิดบอลได้ค่อนข้างดีเลย การควบคุมบอลผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ การควบคุมบอลก็ถือว่าดีมากๆครับ คุมบอลได้โอเคครับ ติดเท้า ถือว่าควบคุมบอลได้ดีมากๆเลยครับ การเลี้ยงบอลผมให้ 9 ครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าเลี้ยงบอลได้ดีเลยนะครับ ถือว่าเลี้ยงบอลค่อนข้างดีเลย เลี้ยงบอลไปแดนคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆเลยครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Federico Valverde ร่าง Copa นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Valverde ร่าง Copa นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager เล่นได้ทั้ง2โหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เด่นมากๆเลยนะ เด่นทั้ง2โหมดเลย ถือว่าดีเลยครับ นี่คือกองกลาง RM ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นตัว RM ที่ดีเลย ถ้าจะบอกเรื่อง ว่าเด่นตรงไหน ผมว่าเด่นที่การยิงไกลส่งบอลแล้วก็การควบคุมบอลนะครับ เป็นตัวที่ ควบคุมบอลได้ดีมากๆเลย ควบคุมบอลติดเท้ามาก ไม่เสียง่ายๆ แล้วก็ การส่งบอลก็ดีมากๆเลยครับ ทั้งส่งบอลใกล้และไกล คือแบบ ตัวนี้จะส่งดีมากๆเลย แล้วก็ การยิงไกลนะ ก็คืออีกจุดเด่นหนึ่งของเขานะ คือตัวนี้จะยิงไกลได้ดีมากๆเลย ถ้าเป็นเท้า ซ้ายนี่ถือว่า ดีมากๆเลย ถ้าข้อเสียนะ ไม่มีนะ ถ้าจะมีก็ ติเรื่องเท้า ขวาที่เป็น4นะ แล้วก็ skill move ที่เป็น4แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงนะ ก็ถือว่า พอใช้ได้เลย ถ้า skill move แล้วก็เท้าที่เป็น4นะ ก็มีแค่นี้ ข้อเสียก็ไม่มีเลยนะ ที่ติก็ติไปงั้นๆแหละ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็เป็นตัวที่ ดีนะครับ เป็นตัว RM ที่หุบมาเล่น CM ได้นะ ก็เป็นตัวที่มีความเร็ว แล้วก็ การเลี้ยงบอลควบคุมบอลดี แล้วก็ การยิงไกลนี่คือ โคตรดีเลยนะ ความรู้สึกที่ผมเล่นนะ ตัวนี้จะยิงไกลได้ดีมากๆเลย ถ้าติดเท้าซ้ายนี่ โอกาสเข้าสูงมากๆเลยนะ ก็เป็นตัวที่ work rate ดี สูงๆ วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกม แล้วก็เป็นตัวที่พลังงานก็ดีนะ คือใช้ได้เลย เล่นได้ถึง 80 เลยนะ เม็ดยาก็ ใกล้จะจบเกมก็ถือว่า เป็นตัวที่วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ ตลอดทั้งเกมนะ ถ้าให้คะแนนการน่าเล่นนะ ผมให้ 9 นะ ที่หักไป1ก็คือเป็นเท้า แล้วก็ skill move นะ เท้าซ้ายที่เป็น4แล้วก็ skill move ที่เป็น4นะ ผมหักตรงนี้นะ ก็ที่เหลือก็เป็นตัวที่ น่าเล่นมากๆนะ เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆเลยครับ ถ้าใครอยากได้ RM ที่ดีสักตัวหนึ่ง ผมแนะนำ Federico Valverde ร่าง Copa นะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลย เล่นใน patch นี้ได้สบายเลยนะตัวนี้ ถือว่าดีมากๆเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ